เมื่อพระเยซูกับพวกสาวกเดินทางไป พระองค์ทรงเข้าไปในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง และมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาธาต้อนรับพระองค์เข้าไปพักที่บ้านของนาง มาธามีน้องสาวชื่อมารี และมารีก็นั่งอยู่ใกล้พระบาทของพระเยซู คอยฟังถ้อยคำของพระองค์ แต่มาธาวุ่นวายอย่างมากกับการปฏิบัติ จึงมาทูลพระองค์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ไม่สนพระทัย หรือที่น้องสาวของข้าพระองค์ปล่อยข้าปล่อยให้ข้าพระองค์ปฏิบัติอยู่ผู้เดียว พี่น้องสังเกตตัวเองไหมคะว่า เวลาที่เราเหนื่อย อารมณ์ของเราจะหงุดหงิดนะคะ แล้วจะมีความประชดประชันนะคะไม่ต่างกับมาธา มาธาเนี่ยวุ่นวายอยู่กับการปฏิบัติมาก แล้วนางก็เริ่มหัวเสีย เริ่มเดือดนะคะแล้วก็เริ่มโยนไปที่คนอื่น แล้วก็เริ่มวินใส่พระเยซูนะคะนางคำพูดของนางบอกว่า พระเยซู พระองค์ไม่เห็นเหรอว่ามารีไม่มาช่วย ทำไมพระเยซูสั่งให้นางมาช่วยลูกด้วยนะคะ นี่คืออารมณ์ของความกระวนกระวาย และนั่นคือปัญหาของมาธา มาธาไม่มีสันติสุขในการปฏิบัติรับใช้ก็ไม่ได้มีความสุขนะคะ แต่มันทำให้เกิดความกังวล ความวุ่นวายใจ แล้วก็พานใส่คนอื่น แล้วก็พานใส่พระเจ้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในการรับใช้ของเราพี่น้อง ประเด็นแรกก็คือว่าการรับใช้ของเราเราได้ขอการทรงนำกับพระเจ้าไหมนะคะ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าห้ามเรานะคะ เรามีภาระใจที่เราอยากจะทำนั่นทำนี่เพื่อพระเจ้า แต่พี่น้องต้องถามพระเจ้าด้วยนะคะว่าพระเจ้าต้องการให้เราทำสิ่งนั้นไหม เพราะว่าอะไรที่พระเจ้าต้องการให้เราทำนะคะ ต้องการให้เรารับใช้ สิ่งนั้นมันจะง่ายมากพี่น้อง แล้วเราจะไม่เหนื่อย เราจะมีความสุข ถึงแม้ว่าเราเหนื่อย เราทำเยอะ แต่เรามีความสุข เราจะไม่เหวี่ยงไม่วีนนะคะ สิ่งที่เราทำมันจะต้องนำความสุขสันติสุขมาให้กับเรา มันจะเป็นความอิ่มอิ่มใจแทนความเหนื่อยนะคะ แต่ถ้าอะไรที่เราทำด้วยกำลังของตัวเอง แล้วพระเจ้าไม่ได้ใช้เรานะคะ เราเราอยากจะทำเองนะคะ เพราะว่าเรามีภาระใจ เราคิดว่าทุกสิ่งที่เราทำให้พระเจ้านั้นน่ะ พระเจ้าจะอวยพรหมด เป็นสิ่งที่ดีหมด ถูกต้องพี่น้อง ทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การที่เรามีภาระใจในการที่จะทำบางสิ่งบางอย่างให้พระเจ้า แต่พี่น้องก็ต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะบางครั้งถ้าเราทำโดยไม่มีการทรงนำพี่น้องจะเหนื่อยเปล่า แล้วมันก็ไม่ได้เกิดผลด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เราต้องคิด มาธาก็ทำสิ่งที่ดีนะคะ มาธาก็ทำสิ่งที่ดี เพราะว่าเนี่ยถ้ามาธาไม่ทำกับข้าวไม่หุงหาอาหารนะคะ แล้วพระเยซูกับสาวกจะกินอะไรกันนะคะ แต่นางปล่อยให้สิ่งนี้มาทำให้นางเนี้ยขาดสันติสุขนะคะ คือความเหนื่อยความกระวนกระวายใจนะคะ แล้วก็ยังไปพลานถึงมารีด้วยมารีเนี่ยคือนั่งอยู่แทบเท้าพระเยซูเพื่อรอฟังพระวจนะของพระเจ้านะคะ เพราะฉะนั้น ทั้งสองคนมีแบบอย่างให้กับเรานะคะ เราไม่ควรจะรับใช้เหน็ดเหนื่อยไม่ได้พักผ่อนโดยไม่มีการทรงนำของพระเจ้านะคะอะไรที่อยู่ในการทรงนำของพระเจ้าพี่น้องจะไม่เหนื่อยแล้วมีสันติสุขนะคะแล้วถ้าพี่น้องเหนื่อยเกินไปพี่น้องต้องจัดเวลานะคะเพราะว่ามันไม่ควรที่จะเหนื่อยเกินไปเราสามารถจัดเวลาได้แล้วสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่มารีได้ทำก็คืออยู่กับพระวจนะของพระเจ้านะคะพระวจนะของพระเจ้าจะฟื้นกำลังของเราฝ่ายจิตวิญญาณนะคะพระเยซูได้ชมนะคะพระเยซูก็ไม่ได้ว่ามาธานะคะแต่พระเยซูกำลังเรียกมาธามาธาเอ๋ยเจ้าวุ่นวายเหลือเกิน มาธาเอ่อพระเยซูกำลังเรียกมาธานะคะการเรียกแบบนี้เรียกเพื่อให้สตินะคะบางทีเราเนี่ยวุ่นวายแบบจนขาดสติอุ้ยวุ่นวายไปหมดนะคะเรียกคำเดียวไม่รู้เรื่องนะต้องเรียกสองคำมาธามาธาหยุดก่อนนะ นั่นคือสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อให้ตั้งสตินะคะเราก็ต้องตั้งสตินะตั้งสติเข้ามาหาพระเยซูแล้วก็ดูที่พระวจนะของพระองค์ใช้เวลากับพระเจ้าข้าพระองค์เองเอ่อข้าพเจ้าเองก็เป็นนะคะข้าพเจ้าเองก็เป็น บางครั้งเหนื่อยจนวุ่นวายจนแบบเหนื่อยนะคะแต่ข้าพเจ้าจะไปนั่งที่บ่อปลานะแล้วก็ได้พักพักสงบสติอารมณ์ไม่ต้องรอให้พระเยซูเรียกนะไปพักสงบสติอารมณ์ไปพักนะนั่งลงปล่อยให้ความคิดว่างแล้วเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าเราจะได้รับการรื้อฟื้นแล้วเราก็เริ่ม พูดพระวจนะของพระเจ้าเราเริ่มประกาศสันติสุขความชื่นชมยินดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเหนื่อยจนวุ่นวายนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้เราขาดพระพรนะคะการรับใช้ของเราจะไม่มีความสุขนะ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกคือสิ่งที่เราจะทำเพื่อพระเจ้าถามก่อนว่าพระเจ้าให้เราทำไหมพระเจ้านำไหมเพราะว่าถ้าพระเจ้านำทุกสิ่งจะเป็นสันติสุขสองเมื่อเรารับใช้แล้วนะคะเราควรแบ่งเวลาว่านี่คือเวลาที่เรารับใช้แบ่งเวลาที่จะเข้ามาหาพระองค์นะพระเยซูทำแบบนั้นเช่นเดียวกันพระเยซูเนี่ยรับใช้มากนะแล้วก็ดูแลฝูงชนมากมายทำการอัศจรรย์มากมายแต่สิ่งที่พระเยซูไม่เคยขาดคือการที่ใช้เวลากับพระบิดานะคะในการหากำลังหาสติปัญญาในการพักนะคะในการพักฝ่ายจิตวิญญาณแล้วเราจะได้รับกำลังใหม่ได้รับการรื้อฟื้นใหม่ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ
ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่าสามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการและเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ